ถ้าที่อื่นไม่สะดวก ที่จะดูหรือจะคิดก็ที่นี่คงจะสะดวกบ้าง เพราะว่าเราได้ขวนขวายกันถึงที่สุดแล้ว ที่จะคงสภาพธรรมชาติต่างๆไว้ให้มากได้ ต้นไม้ก้อนหินอะไรต่างๆเหล่านี้ท่านก็ดูเอาเอง ว่าเราได้พยายามอย่างไรที่จะคงสภาพตามธรรมชาติไว้ นับกระทั่งถึงมดแมลงนกหนูสัตว์เล็กๆน้อยๆต่างๆตามที่มีอยู่ ก็พยายามจะรักษาไว้ ให้มีอยู่ตามธรรมชาติเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้ ทุกอย่างนี้จะบอกให้เราได้ ว่าตามธรรมชาตินั้นเป็นอย่างไร ผิดจากธรรมชาตินั้นเป็นอย่างไร ถ้าบางทีมันจะล้อเอาเลยซ้ำไป หรือยิ่งกว่านั้นมันคงจะด่าเอาบ้าง เหมือนกับลิงล่างหู ใส่หน้าคน หรือว่า สุนัข ด่าคนว่าความเป็นคนมันเป็นอย่างนี้เอง นี่แหละระวังดูให้ดีๆว่าไอ้สิ่งที่เรามองข้ามกันไปเสียหมดไม่ค่อยสนใจนั้นมันมีความหมายมาก ท่านจะคิดว่าก้อนหินนี่มันช่างโง่เป็นก้อนหินเสียเหลือเกิน มนุษย์ เป็นผู้ที่เก่งกล้าสามารถอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ไม่สนใจกับก้อนหิน แต่ถ้ามองกันอีกทางหนึ่งแล้วก้อนหินมัน มีอะไร ที่ไม่เป็นอย่างนั้น คือมันก็พูดเป็นแต่มันพูดอีกภาษาหนึ่งที่คนฟังไม่รู้เรื่อง อย่างน้อยมันก็คงจะหัวเราะเยาะ คนที่กำลังมีจิตใจร้อนเป็นไฟยึดมั่นถือมั่นอะไรเขาไว้มากๆจนรู้จักแต่ความทุกข์อย่างเดียว มองดูคนที่ไม่มีความทุกข์ไม่ออก เช่นมองดูก้อนหินมองดูต้นไม้ไม่ออก เพราะต้นไม้นี่ก้อนหินนี่มันจะทุกข์ได้อย่างไรในเมื่อมันไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งมันจะมีความรู้สึก อยู่มันก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเหมือนที่คนยึดมั่นถือมั่น ต้นไม้มันอาจจะรู้สึก ร้อนหนาวหรือว่าหิวกระหายอะไรได้เหมือนกัน แต่แล้วมันก็ จะทำอะไรไปตามที่ธรรมชาติ มีอยู่เพียงเท่านั้น ไม่ทำได้ความยึดมั่นถือมั่น จะหาอาหารจะกินอาหารหรือจะทำอะไร มันก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเหมือนมนุษย์หาอาหารหรือกินอาหารหรือสะสมอาหารไว้ เมื่อเป็นดังนี้แล้วเราอาจจะกล่าวได้ว่าต้นไม้ก็หาอาหารกินอาหาร มนุษย์ก็หาอาหารและกินอาหารแต่แล้วมันก็ไม่เหมือนกัน อันหนึ่งมันร้อนเป็นไฟอยู่ตลอดเวลา อันหนึ่งมันเย็นเป็นน้ำอยู่ตลอดเวลาแล้วใครจะเป็นอย่างไร ทำไมไม่มาปรึกษากันดูบ้าง นี่แหละควรจะมองดูว่า ถ้ามนุษย์ร้อนเป็นไฟมันนั่งอยู่ข้างก้อนหินก้อนนี้ ก้อนหินมันก็จะชวนกันหัวเราะเยาะอยู่ในใจว่าช่างเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์อะไรกัน มีความ ร้อนอยู่เป็นประจำ นี่ทำไมไม่รู้จัก เจ็บไม่รู้จักอาย เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนหินก็ตามก้อนไม้ก็ตามที่มีไว้จัดไว้เหล่านี้ มีไว้สำหรับท่านทั้งหลายจะได้รับประโยชน์ ชนิดที่จะ หาไม่ได้ง่ายนัก แต่ให้ที่นี้จะให้ความสะดวก สำหรับ จะพูดจะปรึกษาหารือ กับต้นไม้กับก้อนหินกันเสียบ้าง ปะเหมาะข้าวก็จะรู้สึกละอาย แก่ก้อนหินหรือต้นไม้บ้าง แล้วจะรู้สึกกลัวต่อความทุกข์บ้าง แล้วก็จะพยายามเอาอย่างต้นไม้เอาอย่างก้อนหินนั่นเอง ในการที่จะไม่มีความร้อน ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นการยืนยันได้ว่า เอาความโง่ติดมาสามกระบุง ทิ้งไว้ที่นี่เสียสองกระบุง เอากลับไปบ้านเพียงกระบุงเดียว ได้กำไรหรือขาดทุน มันแล้วแต่จะมอง คนหนึ่งอาจจะมองไปในแง่ ขาดทุนก็ได้ถ้าเหลือกลับไปน้อย แต่คนหนึ่งอาจจะมองไปในแง่ว่าได้กำไรมาก นี่คือ ข้อ ที่ท่านทั้งหลายที่มาที่นี่ ทุกพวกหรือทุกครั้ง จะต้องนึกจะต้องคิดจะต้องสนใจ ว่าท่านควรจะได้อะไรจากการมาที่นี่ ว่าพูดกับต้นไม้กับก้อนหินเป็นหรือเปล่า เราว่าเอาอะไรมาเท่าไรเอากลับไปเท่าเดิมหรือเปล่า ถ้าหากว่า ตอบปัญหาเรื่องนี้ได้หรือจัดการ กับสิ่งสิ่งนี้ได้ โดยถูกต้องตามความประสงค์ของสถานที่นี้แล้ว ก็คงจะได้อะไรมากทีเดียว ไม่เพียงแต่ได้ทัศนาจร เหมือนกับที่เขามากันมาทัศนาจร ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่คุ้มค่าความเหน็ดเหนื่อยหรือหมดเปลือง เพราะไปทัศนาจรที่อื่นที่ใกล้ๆแล้วก็สะดวกสบายกว่านี้ก็ยังดีกว่า ส่วนความประสงค์ ของการทัศนาจร ในสถานที่นั้นในสถานที่นี้นั้น ต้องการให้เป็นทัศนาจรใน ทางจิตหรือทางวิญญาณ คือจิตใจมัน เดินลึกลงไป ถึงธรรมชาติ ให้รู้ความหมายของธรรมชาติ อะไรในที่เป็น ความจำเป็น จากธรรมชาติที่มนุษย์จะต้องรู้จะต้องได้นั่นแหละจึงจะ เรียกว่าเป็นผู้ ทัศนาจร มีการทัศนาจรในทางวิญญาณ มันจึงได้ผลในทางจิตในทางวิญญาณคือมีความ รู้ความแจ่มแจ้งความสะอาดสว่างสงบอะไรขึ้นมา นี่เป็นข้อแรกหรือสิ่งแรก ที่จะพูดกับท่านทั้งหลาย ทุกพวกทุกครั้งที่มา